ถนนเส้นบางขุนนนท์ เป็นเส้นที่นักปั่นหลายกลุ่มใช้ในการปั่น ปัญหาหลัก ๆ ที่พบบ่อย ๆ คือ เรื่องถนนไม่ดี พื้นผิวขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ มีฝาท่อกีดขวางในการปั่น ปัญหารองลงมาคือเรื่องไฟส่องสว่างที่มีน้อย มีขยะมากองบนถนนกีดขวางการปั่น รวมถึงรถที่จอดเลนซ้ายและรถที่ขับเร็ว ทำให้ต้องใช้ความระมัดระวังในการปั่นที่มากขึ้น
I will get time to realize it's right before my eyes, and I can take it if it's what I want to do. And I am leaving, and this is starting to feel like it's right before my eyes, and I can taste it. It's my sweet beginning. And I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone.
เลนจักรยานก็ไม่มีครับ แล้วก็ เลนซ้ายก็ยังมีขยะมาวางกีดขวางทาง แถมยังมีรถจอดเลนซ้าย
รถเก๋งเวลาแซงขับเร็วมากเลยครับพวกผมต้องคอยหลบตลอดเลย อยากให้แบบเห็นใจกันฮะ
ก็อยากให้ช่วยแบบดูแลครับ พวกเส้นทางจักรยานบนฟุตบาทครับผมช่วยดูแลมันหน่อยว่ามันตอนนี้มันเริ่มพังเริ่มอะไรอย่างนี้แล้วครับ
ครับก็ ถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะฮะตอนกลางคืนไฟก็ไม่ค่อยสว่างมองไม่ค่อยเห็นทาง ก็ อยากให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยครับ
ก็คือมันไม่เอื้ออำนวยในการใช้จักรยาน หนึ่งละ มัน รถหนาแน่น แคบแล้วก็ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุลงไปใช้ร่วมกันไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างก็คือผิวถนน ไม่เรียบ มีสึกหลอเกิดหลุมเกิดหลุมรอยแยก อาจอันตราย ก็ไฟส่องสว่าง อาจจะไม่เพียงพอ เพราะว่าโดยลำพังรถจักรยานก็จะไม่มีแสง สองทางใช่ไหมล่ะก็จะมีแสงเฉพาะสะท้อนเป็นสัญญาณแค่นั้น ก็คงไม่พอ หรอกเพราะว่ารถ มันวิ่งสวนกันอย่างนี้ คนขับรถยนต์เจอไฟที่คันสวนมาปุ๊บ ข้างๆไม่ต้องพูดถึงเลยมองไม่เห็น ชนอาจจะชนได้